สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Arsenal HARD Mode Channel กันอีกครั้งนะครับ EP นี้ก็เป็น EP ที่ 32 แล้ว วันนี้ผมจะมาพูดถึงนักเตะคนหนึ่ง คนที่เคยเป็นคนสำคัญของ Arsenal เลยครับ เขาย้ายทีมมาปุ๊บ Arsenal ยกระดับเป็นคนละทีมปั๊บ จากทีมที่ไม่มีลุ้นอะไร จบอันดับที่ไม่ได้ไปเล่นฟุตบอลยุโรป การเข้ามาของนักเตะคนนี้ทำให้ Arsenal เป็นทีมที่น่าสนใจขึ้นมา ทั้งระบบการเล่นแทคติกต่างๆ ที่ใช้ในสนาม สปิริตของนักเตะเอง จนท้ายที่สุดอาร์เซนอลสามารถกลับมาเป็นทีมลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกอย่างเต็มตัวครับ จนมาถึงซีซั่น 2022-23 อาร์เซนอลได้คว้านักเตะ big name มาถึง 2 คน แล้วก็ไม่ใช่ใครจากที่ไหนครับ เป็นศิษย์เก่า mikel arteta นั่นเอง และหนึ่งใน 2 คนนั้นคือคนที่เราจะพูดถึงในคลิปนี้ หลังจากที่เกริ่นไปเยอะนะครับ คนคนนั้นก็คือ olexsandr zinchenko นักเตะทีมชาติ ukraine นั่นเอง หลายๆคนเคยเห็นเขาในทีมชาติในการเล่นกองกลางนะครับ ในส่วนของกองกลางฝั่งซ้ายหรือว่าแม้กระทั่งปีกซ้าย ซินเชนโก้เป็นนักเตะที่มีเทคนิคดีครับ การจ่ายบอลที่แม่นยำ การจ่ายบอลทะลุช่อง การเอาตัวรอดจากการโดน pressing นี่คือจุดเด่นของซินเชนโก้ แต่พอมาถึงอาร์เซนอลครับ mikel arteta กลับเลือกใช้งานเขาคล้ายๆกับที่กวาดิโอลาใช้งานที่ซิตี้ นั่นก็คือจับซินเชนโก้ไปเล่นแบ็กซ้าย และเป็นแบ็กซ้ายแบบ invert เป็นแท็กติกใหม่ของฟุตบอลยุคใหม่ครับ ที่จับผู้เล่นกองกลางถอยลงมาเล่นแบ็กซ้ายในช่วงที่เล่นเกมรับ และเล่นกองกลางในช่วงที่ทีมเล่นเกมรุก นั่นก็คือหบจากแบ็กซ้ายเข้าไปยืนตรงกลาง เพื่อเติมผู้เล่นแดนกลางครับ เรียกว่ามันปฏิวัติวงการฟุตบอลยุคใหม่ไปโดยสิ้นเชิงเลยกับแทคติกนี้ และมีหลาย ๆ ทีมพยายามจับปั้นนักเตะที่เล่นได้แบบนี้ขึ้นมาด้วยนะครับ โดยเฉพาะทีมใหญ่ ๆ ที่มีทรัพยากรเยอะ ๆ ปรากฏว่าซินเชนโก้ครับ สามารถทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม ยกระดับจากอาร์เซนอลที่ตกต่ำสุดขีด เป็นทีมที่ไม่ได้เป็นทีมลุ้นแชมป์ไม่ได้ไปเล่นแม้แต่ฟุตบอลยุโรปถ้วยเล็กอย่างคอนเฟอเรนซ์หรือว่ายูโรปาลีกกลายมาเป็นอาร์เซนอลที่ท้าชิงแชมป์ฟุตบอลลีกกับแมนเชสเตอร์ซิตี้แบบเต็มตัว ด้วยผลงานการกอบโกยคะแนนในช่วงต้นซีซั่นกับกลางซีซั่นเรียกว่ามหาศาลครับ จนสามารถนำซิตี้ไปได้หลาย ๆ แต้ม แฟนบอลอาร์เซนอลในตอนนั้นเรียกว่า โอ้โห รู้สึกประทับใจกับซินเชนโก้มากครับ ที่เข้ามายกระดับการเล่นของอาร์เซนอลเขาไม่ได้ยกระดับเฉพาะในสนามนะครับซินเชนโก้ยังเป็นคนที่มี passion สูงมาก คอย push คอยผลักดันให้นักเตะคนอื่น ๆ เนี่ยสามารถที่จะเล่นได้อย่างมีความมั่นใจ แล้วก็เล่นได้อย่างฮึกเหิมครับซินเชนโก้เคยบอกเพื่อนๆร่วมทีมครับ หลังจากที่ได้ย้ายมาอยู่อาร์เซนอลว่า พวกคุณมีดีพอที่คุณจะเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีก นักเตะชุดนั้น นะครับที่ได้ยินซินเชนโก้พูดหลายๆคนถึงกับหัวเราะ แล้วก็สบถออกมาประมาณว่าเป็นไปไม่ได้หรอกที่อยู่ดีๆเราไม่ได้ไปเล่นฟุตบอลยุโรปแล้วก็ไม่ได้มีนักเตะ big name อะไรมากมายอยู่ดีจะไปท้าชิงแชมป์กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่เสริมทีม โอ้โหหลากหลายร้อยล้านปอนด์นะครับที่ขุมกำลังแน่นเปรี้ย นะมานั่งสำรองนี่มูลค่า รวมกันนัดละ 400-500 ล้านปอนด์แน่นอนครับแฟนบอลมากกว่า 90% ก็คิดเหมือนกันกับนักเตะกลุ่มนั้น น้อยคนที่จะเชื่อมั่นว่าซีซั่น 2022-23 อาร์เซนอลจะเป็นทีมลุ้นแชมป์และสามารถนำซิตี้ได้หลายๆแต้มแต่ปรากฏว่า 2 ใน 3 ของฤดูกาลครับ olexsandr zinchenko ที่เข้ามาพร้อมกับ gabriel jesus พากันยิงประตูถล่มทลายนะครับซินเชนโก้เล่นแบ็กซ้าย invert ได้เนียนมาก และเขาเป็นผู้เล่นที่ทำให้เกมรุกของอาร์เซนอลหลากหลายนะครับในชั้นเชิงของการ ต่อบอล ในการทำให้นักเตะเกมรับของฝ่ายตรงข้ามสับสนตำแหน่งครับเพราะซินเชนโก้จะมีการเคลื่อนที่ที่ไม่เหมือนกับแบ็คคนอื่นๆในเกมรับซินเชนโก้จะยืน เป็นหนึ่งในแผงหลัง4ตัวนะครับเป็นยืน back four ซินเชนโก้จะยืนแบ็คซ้ายแต่พอเกมเปลี่ยนเป็นเกมรุกนะครับซินเชนโก้จะหุบเข้าไปตรงกลางมันเลยทำให้ ปีกของฝ่ายตรงข้ามหรือแม้กระทั่งกองกลางบางตัวของฝ่ายตรงข้ามสับสนครับว่าควรไปประกบซินเชนโก้ไหมควรไป press ซินเชนโก้ดีไหม เพราะพอหลุดตำแหน่งตรงนั้นไปแนวรุกอีก5ตัวของอาร์เซนอลมันก็ว่างครับ การจ่ายบอลทางลึก ที่แม่นยำของซินเชนโก้เป็นทุนเดิมอยู่แล้วมันเลยทำให้ ช่องว่างเกิดขึ้นมากมายแล้วเกมรุกอาร์เซนอลนั้นจัดจ้านมากครับเรียกว่าแนวรุกอาร์เซนอลทั้ง5ตัวเนี่ยช่วยกันยิงกันแบบเยอะแยะมากมายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น gabriel jesus กาเบรียลมาร์ติเนลลี่หรือว่าบูคาโยซาก้าเรียกว่าเรียงหน้ากันยิงเลยซินเชนโก้เองนี่แหละที่เป็น key man ในเกมรุกในการ set up บอลของอาร์เซนอลครับและมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ซินเชนโก้ได้รับการ บาดเจ็บ นะบาดเจ็บไปสักพักเลยน่าจะ 1-2 เดือนนี่แหละ มันเลยทำให้ตัวเซตบอลของอาร์เซนอลไม่มีครับแต่ mikel arteta ก็ยังต้องฝืนใช้แบ็กซ้าย invert ในบางนัด ด้วยการปั้นนักเตะอย่างทาเคโรโทมิยาสึหรือว่าคนอื่นๆมาเล่นแต่มันก็ดีไม่เท่าซินเชนโก้ครับมันเลยทำให้เกมรุก ขาดประสิทธิภาพไปและอาร์เซนอลทำแต้มหล่นหายไปเยอะสิ่งที่ผมจะมาพูดถึงซินเชนโก้ในวันนี้นอกจากเรื่องราวในอดีตที่ผ่านมานะครับ2ซีซั่นที่ผ่านมาจนถึงซีซั่นปัจจุบันเรียกว่าอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่โอเคแล้วนะครับสำหรับการที่จะเป็นนักเตะตัวหลักของทีมเพราะว่า ช่วงหลังๆนะครับประมาณ ซีซั่น2ซีซั่นก่อนเนี่ยซินเชนโก้ก็ได้รับอาการบาดเจ็บบ่อยรวมถึงกลับมาแล้วก็ไม่สามารถอยู่ในฟอร์มเดิมได้ ไม่ได้อยู่ในฟอร์มเหมือนซีซั่นแรกที่ย้ายเข้ามาครับกลับกลายเป็นจุดอ่อนของทีมด้วยซ้ำเพราะว่าหลายๆทีมเริ่มรู้แกวละ เริ่มรู้สึกว่าอ๋ออาร์เซนอลเนี่ยจุดอ่อนอยู่ตรงนี้นี่เอง เรามาบุกกันทางซ้ายนี่แหละ เพราะซินเชนโก้เป็นแบ็กซ้ายที่ถนัดเท้าซ้าย แต่ในปัจจุบันเนี่ยหลายๆทีมนะครับมักจะเล่นปีกที่ ลากตัดเข้าในโดยใช้เท้าตรงข้าม พูดง่ายๆคือเล่นปีกขวาที่ถนัดเท้าซ้ายแล้วใช้การกระชากตัดเข้าในไปทำเกมนั่นเอง ด้วยความที่ซินเชนโก้ถนัดเท้าซ้ายทำให้ มุมฝั่งเท้าขวาของเขาซึ่งเป็นเท้าที่ไม่ถนัดนั่นแหละครับเป็นจุดอ่อนและโดนกระชากหายไปเรื่อยๆนะมันเลยทำให้ซินเชนโก้เนี่ยฟอร์มหลุด เกมรับก็เลยเป็นบ่อน้ำมันของ อาร์เซนอลไปนะครับแล้วก็ทีมก็ แพ้ทีมก็เสียประตูง่ายๆหลายต่อหลายครั้งทำให้ซินเชนโก้หลุดจาก ตำแหน่งแบ็กซ้าย invert ของตัวเองไปจนกระทั่งการมาของเยอร์เดนทิมเบอร์ด้วยนะครับที่อาร์เซนอลต้องการหาแบ็กซ้ายแบ็กขวาเนี่ยมาเสริมทัพเพราะว่าซินเชนโก้หลุดฟอร์มไปเยอะโทมิยาสึก็เจ็บบ่อยเรียกว่ายังไม่ใช่นักเตะที่สม่ำเสมอในเรื่องการลงสนามทำให้ ต้องปั้น เบนไวท์นะครับต้องปั้นเบนไวท์เนี่ยออกไปยืนแบ็คขวาซึ่งแบ็คขวาแล้วก็นิ่งแล้วช่วงปี2ปีที่ผ่านมานะครับประสานงานกับซาก้าได้อย่างดีเยี่ยมสำหรับเบนไวท์แต่ปัญหามันเลยอยู่ที่แบ็คซ้ายนะจนกระทั่งซีซั่นก่อนหน้าเรายังถึงกับต้องใช้เซนเตอร์ธรรมชาติอย่างยาคุบคิวิออไปยืนเลยนะครับแต่ก็ยังโชคดีที่ว่า เราทำผลงานได้ดีมันเลยรอดมาได้แต่สุดท้ายแล้วอาร์เซนอลก็ต้องคว้าตัวแบ็กซ้ายที่เรียกว่าโดดเด่นในเกมรับแล้วก็สามารถเปลี่ยนจังหวะในเกมรุกได้ดีอย่าง riccardo calafiori เข้ามาครับและซีซั่นปัจจุบัน เราก็แจ้งเกิดให้กับดาวรุ่งจากเฮลเอ็นได้อีกหนึ่งคนในตำแหน่งแบ็กซ้าย invert คล้ายๆกับซินเชนโก้เลยก็คือเจ้าหนู myles lewis skelly วัย 18 ปีซึ่งปัจจุบันนี้แจ้งเกิดเปิดประตูแรกให้อาร์เซนอลไปแล้วนะครับและยิงทีมใหญ่อย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ด้วยทำให้สเคลลี่กลายมาเป็นตัวเลือกในฝั่งแบ็กซ้าย invert เพราะเจ้าตัวก็เล่นกองกลางมาก่อนเหมือนกับซินเชนโก้นี่แหละครับโมเดลเหมือนกันเดะเลยเรียกว่าถ้าคาลาฟิออรี่ไม่ฟิตเล่นไม่ดีเล่นไม่ออกสเคลลี่พร้อมเสียบครับในตำแหน่งแบ็กซ้าย invert นะตอนนี้เลยทำให้2คนนี้เป็นตัวเลือกแรกของ mikel arteta ครับและซินเชนโก้ตกไปอยู่อันดับ3อันดับ4เพราะ kieran tierny ก็ยังไม่ย้าย คำถามที่ผมเปรยหัวไว้ในหน้าปกคลิปที่บอกว่า ซินเชนโก้ไปต่อหรือพอแค่นี้ มันอาจจะเป็นคำถามปลายเปิดที่ชี้นำนิดๆที่บอกเพื่อนๆว่าคงต้องพอแค่นี้ใช่ไหมครับหลังจากที่อธิบายอะไรต่างๆมายืดยาว ซึ่งผมก็เห็นด้วยนะครับเห็นด้วยในลักษณะที่ว่า ซินเชนโก้ดีพอที่จะเล่นให้กับอาร์เซนอลต่อไปแต่ด้วยสถานการณ์ปัจจุบันที่มันมีแบ็กซ้ายที่ดีมากมาย มันทำให้ซินเชนโก้ไม่สามารถที่จะเบียดลงเป็นตัวหลักตัวจริงได้ผมจึงมองว่าการย้ายออกไปดีกว่า การไปเป็นตัวจริงตัวหลักทีมอื่นดีกว่า เหมือนนักเตะหลายๆคนครับก็ต้องเลือก choice นี้แม้ว่าจะรักทีมนี้มากแค่ไหนแต่สุดท้ายแล้วนะครับนักเตะมันก็มีเวลาของมันแต่ละคนอายุก็ต้องเดินหน้าไปเรื่อยๆ ซินเชนโก้อายุ28 ปีนะครับจะครบ29ในช่วงเดือนธันวาคมวันที่15ธันวาคมปีนี้เพราะฉะนั้น การย้ายทีมช่วงกลางปีก็คือช่วงที่ปิดซีซั่นใช่ไหมครับมิถุนากรกฎาเนี่ยน่าจะเป็นคำตอบที่ดีที่สุดสำหรับแบ็กซ้าย invert ชาว ukraine คนนี้ครับ และผมคิดว่า ทาง อาร์เซนอลนะครับก็คงจะไม่รั้งตัวนักเตะคนนี้ เพราะว่าก็เป็นการที่เราจะทำเกี่ยวกับกฎ PSR นะครับปล่อยนักเตะออกไปเพื่อหารายได้เข้าสโมสร นักเตะอย่างเทียนี่อย่างซินเชนโก้เนี่ยผมเชื่อว่าถ้า ปล่อย ในตลาดซื้อขายนะครับก็น่าจะได้หลัก รวมกันเนี่ย30-40 ล้าน เพราะว่าเขาเป็นนักเตะที่ทีมเป็นตัวหลักในทีมชาติชุดใหญ่รวมไปถึงฝีเท้าที่ ก็แค่รอโอกาสรอการลงสนามต่อเนื่องเท่านั้นเองนะครับเหมือนกับเอ็ดดี้เอ็นเคเทียนั่นแหละที่เราสามารถปล่อยไปได้รวมๆแล้วเกือบ30 ล้านปอนด์ แต่ก็หวังว่าซินเชนโก้นะครับจะเจอสโมสรที่ สามารถ support รูปแบบการเล่นของเขา แล้วเขาสามารถที่จะโชว์ฟอร์มยึดตัวหลักได้นะครับเพราะผม ส่วนตัวมีความชอบซินเชนโก้มากๆเลยโดยเฉพาะซีซั่นแรกที่เรากลับมาลุ้นแชมป์ครับหลายๆคนอาจจะไปตื่นตาตื่นใจกับ gabriel jesus มาร์ตินโอเดการ์ดหรือว่าแนวรุกที่ยิงประตูกันแบบมากมายมหาศาลนะครับเรียงหน้ากันยิง หรือว่าไปตื่นตาตื่นใจกับความยอดเยี่ยมของวิลเลียมซาลิบา นะแต่ผมชอบที่สุดคือคนนี้แหละซีซั่นนั้นนะ 2022-2023 ก็คือ olexsandr zinchenko เขาคือ key man อย่างแท้จริงครับตอนซินเชนโก้อยู่ในสนามกับไม่อยู่ในสนาม มันมีผลกระทบ มากๆเลยนะครับกับการขึ้นเกมของอาร์เซนอลเราไม่มีตัว set up บอลไม่มีตัวโฮบอลที่จะแทงบอลไปข้างหน้าได้ดีพอเท่ากับซินเชนโก้ครับ เพราะตอนนั้นเรายังไม่มีเดแคนไลซ์ อย่าลืมนะครับเรายังไม่มีเดแคนไลซ์ ซินเชนโก้นี่แหละคือคนที่ พาบอลไปข้างหน้าได้มากแทงบอลไปในทางลึกได้ดีแล้วก็สามารถ เอาตัวรอดจากการแก้ press รวมไปถึงการทำให้แนวรับโซนรับของทีมคู่แข่งปั่นป่วนเพราะเขาเล่นแบบ หุบเข้ากลางฉีกออกข้างอะไรต่างๆมันทำให้การประกบลำบากครับใครที่เตะบอลเป็นจะเข้าใจ นะครับมันทำให้ overload ในแดนกลางของเราได้เปรียบอาร์เซนอลมักจะหลุดได้ง่ายเลยจากการแทงบอลของซินเชนโก้ครับ ลองย้อนกลับไปดูนะครับในช่วงปีนั้นนะใจหายเหมือนกันนะครับที่ซินเชนโก้ไม่สามารถกลับมาอยู่ในฟอร์มเดิมโดยเฉพาะการเล่นเกมรับ ซึ่งก่อนหน้าผมก็ไม่รู้ว่าซีซั่นที่มาตอนแรกนะเราเกมรับก็ดีนะครับไม่ได้ขี้เหร่นะแต่ก็แปลกทำไมพอซินเชนโก้ได้โอกาสกลับมาเล่นทำไมเกมรับเขาดูปกเปียกหลุดง่ายมากแล้วเขาเล่นบอลยากขึ้นกว่าเดิมนะครับจากคนที่เล่นบอลง่ายเอาตัวรอดเก่งกลายเป็นว่าบางจังหวะ โชว์เยอะไปหน่อยบางจังหวะเสียบอลง่ายไปหน่อยแล้วก็เป็นที่มาของการหลุดไปทำประตูหลุดไปเสียประตูของฝั่งตรงข้ามแล้วก็เราก็เสียแต้มไปแบบง่ายๆเกินไปเลยทำให้เราเนี่ย เป็นพระรองมาตลอดเลยช่วง3ซีซั่นหลังแล้วก็ mikel arteta ก็ drop ให้ซินเชนโก้เป็นตัวสำรองแบบเต็มตัวเหมือนกันนะครับแล้วก็เป็นการหาแบ็กซ้ายคนใหม่มาโอเคนะครับนั่นก็เป็นเรื่องราวของ olexsandr zinchenko นักเตะที่มาพร้อมกับแท็กติก invert full back อันน่าตื่นตาตื่นใจแล้วก็ ปฏิวัติวงการฟุตบอลยุคใหม่ หลายๆคนคงตื่นตาตื่นใจกับแทคติกนี้นะครับ ก็ไม่รู้ว่าปีถัดไปซีซั่นถัดไปเราจะได้เห็นอะไรในฟุตบอลสมัยใหม่ ก็รอดูกันต่อไปสำหรับวงการฟุตบอลเรานะ ก็หวังว่าเพื่อนๆที่ชื่นชอบ olexsandr zinchenko แล้วก็อยากฟังเรื่องราวสนุกๆของเจ้าตัวรวมไปถึงโอกาส ในการลงสนามโอกาสในการย้ายทีมของซินเชนโก้นะครับ ก็หวังว่าจะชอบคลิปนี้ อีกหนึ่งอย่างที่อยากจะแถมให้นะครับ olexsandr zinchenko ย้ายมาอยู่อาร์เซนอลสามารถทำได้ 2 ประตูกับ 4 แอสซิสต์นะครับ นี่คือสถิติทั้งหมด มีส่วนร่วมกับการ ยิงประตู 6 ประตู ก็คือยิง 2 จ่าย 4 นั่นเองนะครับ จากการที่ ย้ายมาอยู่อาร์เซนอลเอาละครับช่วงท้ายนี้เพื่อนๆคิดเห็นยังไงกับโอเล็กซินเชนโก้กันบ้างลองคอมเมนต์กันดูนะครับ มีความประทับใจในโมเมนต์ไหนของซินเชนโก้หรือว่าชอบอะไรในตัวนักเตะคนนี้ลองคอมเมนต์ใต้คลิปมาบอกกันหน่อย ก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับสำหรับเรื่องราวของ olexsandr zinchenko ก็ไม่รู้ว่าเราจะได้ทำคลิปต่อไปเกี่ยวกับเจ้าตัวเนี่ยเป็นคลิปอะไรนะครับ ผมก็คิดว่าคาดว่าอาจจะเป็นคลิปการย้ายทีมของ olexsandr zinchenko ในช่วงปิดซีซั่นนะครับนั่นก็คงจะเป็นจุดที่นักเตะนะครับต้องเป็นไปตามวิธีทางของฟุตบอลอย่างที่ผมบอกไปนั่นเองนะครับ เอาละอย่าลืมกด Subscribe นะครับให้ไปถึง 1,000 Subscribe ไวๆแล้วกันขาดอีกนิดเดียวนะครับไม่ถึง 60 Subscriber เลยนะครับอีกประมาณ 50 กว่าเท่านั้นเองหวังว่าเพื่อนๆจะสนับสนุนผมนะครับจะได้มีกำลังใจในการทำคอนเทนต์ดีๆออกมาอีกนะ EP นี้ก็จบลงไปเพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่ปีหน้านะครับ สวัสดีครับ